One, two, three, four.
เรียงลำดับไปแล้วก็
ด้วยความที่สถานที่เราเป็นโรงแรมใช่ไหมคะก็มีผู้คนพลุกพล่าน
นะครับในการเผยแพร่สื่อครับ
รู้จักใช้ทุกอย่าง
ทุกคนค่ะมีใครคิดว่าการหลังนอกมันจะไม่ท้องไหมคะ
สองชั้นเนี่ยต้องป้องกันได้ดีกว่านี้แน่แบบนี้เนี่ยผิดนะคะ
ไม่ควรทำเด็ดขาดเลยนะคะ น้องจู่ๆก็คือจะมีอาการอึดอัด